ต้องมีเลยนะคะทุกคนใบนี้ สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกับหวานอีกแล้วนะคะ วันนี้หวานก็จะมารีวิวกระเป๋าให้ทุกคนได้ดูกันอีกแล้วนะคะ ก่อนจะไปชมคลิปนะคะหวานฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้หวานด้วยนะคะที่หวานจะมารีวิวกระเป๋ารุ่นนี้นะคะ นี่เลยค่ะ Loewe นั่นเองค่ะ เป็นรุ่น Puzzle นะคะไซส์ small นะคะ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ย โอ้ยสายทุกอย่างแยกกันหมดเลย ซึ่งรุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่นที่แบบฮิตมากๆเลยนะคะ สีนี้คือแบบเป็นสีที่ฮิตมากเลยนะคะ สี sand นั่นเองนะ small นะคะ นี่ สีนี้คือแบบ ฮิตเวอร์แม่จ๋า รุ่นนี้ ปรับสายได้นะคะ ไซส์เดี๋ยวหวานจะขึ้นไซส์ให้นะว่าไซส์อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ สายถอดได้ สายถอดได้ปรับได้นะคะ ตัวล็อกตรงนี้ถอดได้ ปรับได้ ปรับระดับได้นะคะ ตัวนี้ก็คือถือ ตรงหูจับตรงนี้นะคะ ถือได้ ทรงจะเป็นทรงสี่เหลี่ยมแบบนี้ คือหวานชอบ Loewe อยู่อย่างหนึ่งคือ มันเป็นแบบหนังทั้งใบนะคะ หนังทั้งใบ แล้วคือไม่มีลวดลายไม่มีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยรู้สึกว่าชอบอะมันไม่มีความแบบไม่มีลวดลายอะ ชอบตรงนี้หนังทั้งใบดูมีความเรียบง่าย เรียบเท่นะคะและด้านหลังของมันก็คือจะมีซิป นี่นะคะ ซิปแบบนี้ จะมาเป็นการ์ดแบบนี้เป็น care card แล้วก็จะเป็น เล็กๆแบบนี้ก็จะเป็นบอกเป็นรุ่นเป็นอะไรแบบนี้บอก มานะคะ มีรุ่นข้างหน้าจะเป็นโลโก้ ตัว Loewe แบบนี้นะคะด้านในเวลาเปิดมาจะเป็นเหมือนกับเป็น ช่อง <laughs> เป็นช่องลับเหรอ ก็เปิดไปนะคะ ข้างในจะเป็นโล่งๆเลยนะ โล่งๆแบบนี้จุของได้เยอะนะคะ จุของได้เยอะเลย แล้วก็จะเป็นช่องมีช่อง pocket ข้างในอย่างนี้หนึ่งช่อง ไม่มีซิปนะข้างในจะเป็นช่องกระเป๋าหนึ่งช่องแบบนี้นะคะ จุของได้เยอะเลยนะคะ นี่ลองใส่ มือถือลงไปนี่คือแบบโอ้โหโล่งมากจ้ะ ไม่ได้ลองเอาอะไรมาใส่ให้นะ แต่เนี่ยลองเอามือถือใส่ลงไปเครื่องนึงนี่คือแบบ ใส่ของได้เยอะเลย นี่นะคะ มาดูรอบๆกันนะเนี่ย เดี๋ยวจะหารูปมาแปะให้ดูนะคะว่า เวลาสะพายเวลาอะไรแบบเนี้ย สะพายแล้วมันจะอยู่แบบ ประมาณไหนอะไรอย่างนี้เนาะคือสีนี้คือสีฮิตมากๆนะ ราคา pre-order อยู่ที่ประมาณ 60,000 กว่าบาทขายไม่แพงนะคะ ตัวนี้ที่ร้านขายอยู่นะจ๊ะ นี่สวยมาก สีนี้คือสีฮิตมาก สีหายากมากมากมากเลยนะคะ นี่ สวยมาก crossbody ได้นะคะ น่ารักมาก แบบนี้เวลาสะพายนะคะ ไซส์นี้คือกำลังน่ารักเลยนะคะไซส์ small เนี่ยไซส์ small นี่คือแบบกำลังน่ารักมากๆคือดีเก๋เวอร์ อยากจะเก็บไว้อีกแล้ว <laughs> แต่คือมันมีเยอะเกินไปนะคะต้องมีเลยนะคะทุกคนใบนี้ที่บอกว่าจุของได้เยอะแน่ๆนะคะคือถ้าใครที่ไม่อยากรูดซิปก็คือได้เหมือนกันขี้เกียจรูดซิปก็คือแค่ปิดตรงนี้ลงไปนะคะใครที่กำลังมองอยู่ก็จัดนะคะที่ร้านมีทั้งมือหนึ่งแล้วก็มือสองนะคะสอบถามมาได้นะคะตาม IG เดี๋ยวขึ้นให้เลยนะคะสำหรับใครนะคะที่กำลัง เล็งอยู่ก็จัดเลยนะคะ <laughs> หวานรู้สึกว่ามันน่ารักแล้วก็คุ้มค่าที่จะลงทุนเป็นกระเป๋า Brandname อีกหนึ่งใบนะคะเพราะว่ามันเป็นหนังทั้งใบเนาะหนังแท้ทั้งใบนะคะแล้วสีนี้ก็เป็นสีที่น่ารักนะสีผู้ดีมาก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 นะคะคุ้มค่าจริงๆนะคะติดต่อสอบถามหวานมาได้นะคะที่ Brandname_supergirl นะคะก็สำหรับใครที่อยากให้หวานรีวิวกระเป๋า Brandname รุ่นไหนนะคะสามารถคอมเมนต์บอกหวานได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้หวานฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้หวานด้วยนะคะขอบคุณทุกคนมากค่ะบ๊ายบาย